มาละอีหนู
มาให้อาจารย์เจิมมหาเสน่ห์ให้ค่ะ
โอ้ให้อาจารย์มาเจิมมหาเสน่ห์ให้
แม่นจ้า
โอ้เป็นหยังที่สิมาเจิมมหาเสน่ห์
อยากให้ผัวหักผัวหลง อยากให้คนหักคนหลงค่ะ
โอ้มาถือกมองแล้วมาถือกมองแล้ว <laughs> มาถือกมองแล้วให้อาจารย์เจิมเลยแม่นบ่
จ้า
ให้บ่แมนบ่แมนบ่แมนมาทางหัวนี่บ่ได้แล้วเจิมมหาเสน่ห์นี่เดี๋ยวแล้วเจิมมหาเสน่ห์นี่เจิมทั้งหัวมันบ่ขลัง
ต้องเจิมจังไดล่ะ อาจารย์
เออมันต้องถึงพริกถึงขิง
อ๋อ
เออมันต้องหันหลังมา
หันหลัง
เออ
หันหลังติ
เออหันหลังมา
จังสี่บ่ค่ะ
แมนนี่มันต้องเจอจังซี่โอ้มาลึกกึยมาลึกกึยกึยมา